สวัสดีครับ ผมจิรามี่ วันนี้อยากกินอะไรร้อนๆ มีหมูบดปรุงรสแล้วจะเป็นเมนูอะไร เชิญรับชม อันดับแรกสามเกลอใส่ลงไป น้ำเดือดแล้วใส่หมูลงไป หนึ่ง สอง สาม ห้า ผักกาดขาวใส่ลงไป ใส่วุ้นเส้นด้วยเหรอ เห็ดใส่ลงไป วุ้นเส้นใส่ลงไป ขั้นตอนการปรุง ฝาเขียวใส่ลงไป นิดนึง ชูรสใส่ลงไป รสดีใส่ลงไป เกลือใส่ลงไป คนเข้าไป เต้าหู้ใส่ลงไป โรยพริกไทยใส่ลงไป ชิม โคตรอร่อย ต้นหอมผักชีใส่ลงไป โรย เสร็จแล้วตักขึ้นได้ ดับไฟ พริกไทยโรย ต้มจืดไม่ฝืดคอของเจรามี่ เชิญรับประทานได้